สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Fire D FPV วิดีโอนี้จะมารีวิวสายรัดแบตเตอรี่ยี่ห้อ dogcom กัน dogcom เป็นยี่ห้อที่ผลิตลิเธียมโพลิเมอร์แบตเตอรี่สำหรับโดรนอยู่แล้ว ดังนั้นสายรัดแบตเตอรี่น่าจะมีคุณภาพแน่นอน มาเริ่มจากขนาดกันก่อน สายรัดแบตชนิดนี้มีความยาว สองร้อยห้าสิบมิลลิเมตรจากตรงนี้นะครับ จนถึงปลายสายด้านนี้ไม่รวมห่วงนะ แล้วก็ความกว้างอยู่ที่ สิบหกมิลลิเมตร ความหนาอยู่ที่ สามมิลลิเมตร ซึ่งส่วนที่หนาที่สุดเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ที่มีฉลากยี่ห้ออยู่ จะหนากว่าที่อื่นนิดนึงนะครับ แล้วก็มาที่วัสดุกัน ห่วงทำจากโลหะ ส่วนตัวสายนี่ทำด้วยผ้าเคฟล่า ผ้า kevlar นี่มีความทนทานอย่างมาก แล้วก็ทนความร้อนด้วย มีการเย็บเย็บด้ายยางตลอดความยาวของสาย สี่แนวด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ตลอดความยาวของสายเลย ซึ่งด้ายยางเนี่ยก็จะช่วยให้จับยึดผิวของแบตเตอรี่โดรนได้ดีขึ้น การเลื่อนการหลุดได้ดีขึ้น มาพูดถึงเรื่องคุณภาพการประกอบกันบ้าง สายเนี่ยมีการเย็บด้ายนะได้ปกติ ตามความยาวตลอดสายเลย ตามขอบตลอดสายเลย ดูด้านนี้จะเห็นลำบาก มาดูด้านนี้กัน นี่นะครับ จะเห็นว่ามีด้ายเย็บตามขอบเก็บขอบตลอดความยาวของสายแบตเตอรี่เลยนะครับ ตรงนี้จะมองยากเพราะมันเป็นผ้าเวลโครแล้ว แต่คือมีการเย็บด้ายเก็บขอบตลอดสายแบตเตอรี่เลย ส่วนที่ผ้าเวลโครมันม้วนทับกลับมาเพื่อยึดห่วงเหล็กนี่ มีการเย็บด้ายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็เป็นกากบาทนะ ดูด้านนี้จะเห็นชัดกว่า นี่นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยม แล้วก็กากบาทตรงกลางส่วนรอยต่อแถบเวลโครนะครับ หรือที่เรียกเป็นภาษาไทยว่าตีนตุ๊กแกนะ มันมีสองส่วนนะส่วนที่เป็นห่วง ส่วนที่เป็นห่วงกับส่วนที่เป็นตะขอ ถูกเชื่อมกันด้วยการย้ำด้วยความร้อนนะครับ ที่เห็นสะท้อนแสงเป็นจุดๆๆๆลายตารางหมากรุกตรงนี้ อย่างอย่างไรก็ตามมันก็มีข้อด้อยอยู่เหมือนกัน ถ้าผมเอาเวลโครอันใหม่ออกมาเนี่ย ปุ๊บ ออกมาปุ๊บ ข้อด้อยของมันคือ เวลโครเนี่ยพอติดดึงติดดึงด้วยเวลโครที่เขาใช้รุ่นเนี้ยมันมีผงที่ด้านที่เป็นห่วงเนี่ยมันจะมีผงกระจายออกมา นี่นะครับผง นี่นะครับ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ซึ่งซึ่งถ้าผงพวกเนี้ยดันปลิวไปติดกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ในลำโดรนแล้วบวกกับความร้อนของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ผงพวกนี้เส้นด้ายพวกนี้มันจะละลายไหม แล้วมันจะเกิดความเสียหายกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไหม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่ามันมีผงเยอะมากจริงๆ เพราะงั้นก่อนใช้แนะนำว่าให้ทำแบบนี้หลายๆรอบ หรือไม่ก็เอาเทปกาวกระดาษกาวอะไรก็ได้มาแปะๆมันก่อน เอาผงออกไปก่อน แล้วถ้าเกิดว่าเรากำลังทำงานอยู่หรือว่าไปบินโดรนแล้วผงพวกนี้ติดนิ้วมือแล้วเราเผลอหยิบอะไรเข้าปากปุ๊บผงพวกนี้ก็อาจจะเผลอเข้าปากได้ ซึ่งเศษขยะพลาสติกขนาดเล็กพวกนี้ก็ทำความสะอาดยากจัดการยากอยู่แล้วนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรถือว่าเป็นสายรัดแบตเตอรี่ที่คงทนทนทาน แล้วก็น่าจะอยู่กับคุณได้อีกไปเป็น สิบ ปีเลย มันไม่ขาดแน่นอนยกเว้นว่าไอ้แผงไอ้เวลโครตีตุ๊กแกมันจะเสื่อมซะก่อนนะโอเค นั่นคือสายรัดแบตเตอรี่ dogcom ใน หนึ่ง ชุดจะมาเป็น สอง เส้นนะครับ หนึ่ง ชุดจะมี สอง เส้น ก็อันนี้ผมซื้อมาจากร้าน fpvonly ใครสนใจก็ไปซื้อหาซื้อกันได้ สวัสดีครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้า